Hey, boy, boy, don't be so
สามเรื่องที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับผมครับโดม เดอะสตาร์ 8 นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับเออหลายๆคนคิดว่าผมอาจจะแบบว่ายังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาใน The Star มาก่อน อาจจะมาสมัครปี แปด เป็นปีแรกแต่จริงๆแล้ว ผมมาสมัคร The Star มาแล้ว เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะเพราะว่าสองครั้งแรกเนี่ยมาตอนปีสี่แล้วก็ปีห้านะครับ สำหรับเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องที่ผมเป็นคนชอบดูหนังมากคือใช้คำว่าชอบคำว่ารักเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าคลั่งเลยดีกว่าเพราะว่าเอ่อชอบมากชอบดูหนังมากคือทั้งหนังในโรงเองหรือว่าออกมาเป็น ดี วี ดี เป็นแผ่นเป็นนู่นเป็นนี่ก็คือจะตามซื้อตามเก็บนิตยสารต่างๆคือเรียกได้ว่าชอบมากเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สามนะครับเรื่องที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับผมนะครับก็คือ ผมเนี่ย เอ่อเป็นคนที่ไม่ได้ทานนมมาตั้งแต่เด็กๆเลยคืออาจจะมีบ้างที่เด็กๆเคยทานแต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนตั้งแต่ตอนประมาณสัก สี่ห้า ขวบจนถึงตอนนี้เนี่ย ยังไม่เคยทานนมเลยครับเพราะว่าทานแล้วเนี่ยก็จะมีอาการเล็กน้อยก็เลยไม่ได้ทานมาตลอดเลยครับ และนี่คือสามเรื่องที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับผมโดม เดอะสตาร์ 8 ครับ
ชมช่อง Gmmmusic ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง สามสิบสาม จานดาวเทียมระบบ C band จาน Big โฟร์ ช่อง สี่สิบเก้า จานไดนาแซทช่อง ห้าสิบสี่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง เจ็ดสิบหก และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ